สวัสดีครับดีกับ PK Audio นะครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมมีตัว Yamaha หนึ่งสองสี่ ซี เอ็กซ์ นะ ตัวนี้เป็นตัว อ่า บอกเลยว่าจะไม่ค่อยสวยตัวเท่าที่ผ่านมานะครับ ที่ขาย เจ็ดพันเก้าร้อย นะ ตัวนี้จะลดให้เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ อ่า มันจะมีสีสไลด์นะครับ ที่ต่างจากพวก มันหายนะครับ เลยเอาตัวนี้มาใส่ให้ แล้วก็สไลด์ตัวที่สี่เนี่ย สไลด์ตัวที่สี่เนี่ย มันจะโยกอ่อนกว่าพวกนิดนึงนะครับ แต่เสียงโยกได้ปกตินะฮะ เสียงไม่มีปัญหานะครับ เสียงขึ้นปกติทุกอย่าง แต่ว่าตรงนี้มันจะอ่อนกว่าพวกหน่อยหนึ่งนะเนี่ยมันโยก แต่เสียงเนี่ยไม่มีข้อแคกนะ ไม่มีขาดไม่มีหายก็คือขึ้นปกติทุกอย่างเลย เสียงเนี่ยขึ้นปกติ เทสหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะครับ นะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ ตัวนี้ อ่า ของแท้นะครับ นะครับ ของแท้ ไปติดมาโลนะครับ หม้อแปลงแท้จะเป็น อ่า เลเซอร์ยิงอย่างนี้นะครับ อ่า จะหนักนะ สวยๆนะครับผม หม้อแปลงสวย <laughs> แล้วก็ เอ่อ มีตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นของอินโดนีเซียนะครับ สีโดยทั่วไปก็คือสวยงามนะครับผม ไม่มีปัญหา ส่วนมากของแท้จะไม่มีสติกเกอร์ติดนะ ถ้าสังเกตจะเป็นสกรีนนะฮะ หรือเลเซอร์ยิงหมดเลยนะครับเนี่ย จะเป็นปั๊มนูน อ่า ด้านหลังนะครับ สภาพสวยนะครับผม ตัวนี้ขายที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ อ่า มีตัวนี้นะ สีซีดกว่าพวกคู่หนึ่งมันหายนะครับ ไม่รู้หายไหนนะครับ ทำกันอยู่ก็เลยเอาตัวนี้มาใส่นะครับผม อ่า อย่างอื่นไม่มีอะไรนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ขายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ตัวอื่นจะแพงกว่าตัวอื่นจะ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ตัวอื่นจะ แปดพันห้าร้อย นะครับ อ่า ตัวนี้ เสียงไม่มีปัญหา เอฟเฟกต์มาพร้อมปกติทุกอย่างนะครับ เอาท่านที่รับได้เนาะ พวกนี้กดหมดใช้งานไม่มีปัญหา อะแดปเตอร์สวยนะครับ ของแท้นะครับผม ก็คือบอกไปตามหน้างานจริงนะครับ อ่า สองตัวนี้นะ สี volume ซีด หายเลยเอามาใส่นะครับ ก็คือเป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็สไลด์ตัวที่สี่นะ มันจะโยกอ่อนกว่าพวกหน่อยนึง เนี่ยนะครับ ตัวอื่นไม่โยกนะฮะ เนี่ย นั้นตัวนี้จะอ่อนกว่าพวกหน่อยนึง แต่สไลด์เสียงมาปกติไม่ขาดไม่หายนะครับ อันนี้ไม่มีโยกนะ คือเราเราทำกันหมดเนี่ยฮะ อันนี้มันจะอ่อนกว่าพวกเนี่ย เบอร์สี่นะ อืมใช้อีกสักสองสามปีแล้วค่อยไปเปลี่ยนสไลด์ก็ได้ ตอนนี้ที่ยังไม่เปลี่ยนเพราะอะไรครับมันแกะยาก แล้วก็มันใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาแต่มันจะอ่อนกว่าพวกมันโยกเนี่ย จะว่ามันหักมันก็ไม่หักไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะครับผม แต่ใช้งานปกติไม่มีปัญหาเลย ไม่มีคอกไม่มีแคกสักอย่างนะครับ อ่าตัวนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเนาะ ส่วน ดี บี เค วันนั้นท่านถามมาอีกทีแล้วจำไม่ได้นะตัวนี้มาหน้าตัวก่อนขาย สองพันห้าร้อย ตัวนี้ขายแค่ สองพัน พอนะครับเพราะว่ามุมตรงเนี้ย อ่ามุมตรงเนี้ยมันมีมีรอยนะฮะเหมือนโดนโยนมานะ อ่าสีก็คือสดใสสีสวยนะครับ สีสวยนะ ตัวนี้บอกเลยว่าอะไรเกียร์ท็อปเสียงดีนะครับ แล้วก็มีคอมแท้มหาจักรตัวนี้ขายที่ สามพัน พร้อมส่งนะครับ คอมแท้มหาจักรนะครับ อ่านะครับ สภาพสวยนะครับคอม อย่างอื่นไม่มีนะครับตัวนี้ติดจองหมดแล้วสีดำแท้ติดจองไมลอยก็ติดจองนะฮะ ไมลอยมัดจำแล้ว สองพันห้าร้อย อันนี้มัดจำแล้วถ้าจำไม่ผิด สองพันสี่ร้อย นะฮะก็คือ ยังไงก็โอนอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเคนะครับส่วนมากของที่มีปัญหา เราจะตีกลับอย่างเนี้ยตัวนี้มีปัญหานะ อ่า ก็คือเสียงมาบ้างหรือเปิดไม่ติดเงี้ยตีกลับเลยไม่เอามาซ่อมนะครับ ของเราจะเอาของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาขายมายังไงคืออย่างนั้น อย่างสภาพนะครับเราบอกตามตรงเลยนะครับผม ก็คือเอาตามนี้เนาะท่านไหนสนใจนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ โอเคนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับติดต่อมาเลยศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับอยู่นวนครนะครับผม อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนวนครตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมวันนี้ นะครับ มีมาหนึ่งตัวปีใหม่เอาที่ท่านรับได้เนาะ นะครับศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้อำลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ